เฮ้ย ตอนนี้นะคะ น้องน้ำทะเลเนี่ยอายุสามเดือนกว่าแล้วนะคะ เป็นเด็กนมแม่ล้วนๆค่ะ เดี๋ยวชาขอแอบเพิ่มพลังดื่มน้ำหัวปลีสูตรใหม่ของครูก้อยแป๊บนะคะ ตัวช่วยมือหนึ่งของชาเลยค่ะ ชาโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มาเจอสิ่งนี้ ตั้งแต่ชาบำรุงด้วยการดื่มน้ำหัวปลีของครูก้อยเนี่ย น้ำนมชามาดีมากๆ ชอดมาสักพักแล้วเนี่ยน้ำนมก็ไม่ลดลงเลยนะคะ ตอนนี้สต็อกเต็มตู้เลยค่ะ น้ำหัวปลีขวดนี้นะคะ คุณภาพคับขวดจริงๆนะคะ อันนี้เนี่ยชาบำรุงมาตั้งแต่ไตรมาสแรกเลย หลังคลอดเนี่ยก็บำรุงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ วันหนึ่งเนี่ยจัดไปเลยสามขวดเต็มๆนะคะ หรือว่าหนึ่งขวดก่อนปั๊มนมเนี่ยดีมากๆค่ะ ชาภูมิใจมากๆนะคะ ที่น้องน้ำทะเลได้ดื่มนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ น้องแข็งแรงแล้วก็พัฒนาการดีมากๆค่ะ